สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมชายพรหมหนูจาก autopreviewnews.com
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมรังสรรค์ทองภูจาก inmarketingnews.com
ครับ ปัจจุบันจะเห็นได้ว่าตลาดรถยนต์ MPV หรือรถยนต์อเนกประสงค์พี่โย่ง
ครับ
ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะ
ครับ
ล่าสุดบริษัทมิตซูบิชิประเทศไทยได้เปิดตัว
ครับ
Mitsubishi Xpander Cross พี่โย่ง
ครับเป็นรถยนต์อเนกประสงค์รุ่นใหม่
ครับ
ครับเป็นรุ่นท็อปของXpander Series คือ Xpander Cross ตัวนี้นะครับ
ใช่ ทีนี้หน้าตา ทั้งภายนอกภายในนี่ถูกปรับแต่งเปลี่ยนแปลงไปเยอะทีเดียวพี่โยงนะครับ
ครับ ด้วยรูปร่างหน้าตาช่วงล่างนะครับภายในได้ถูกยกระดับขึ้นมาให้พรีเมียมมากขึ้นนะครับ
ครับ
ดังนั้นหมายความว่ารถรุ่นนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างจาก เจเนอเรชันที่แล้ว
ครับ
พอสมควรนะครับ มีอะไรบ้างครับที่เรา จะได้เห็น วันนี้ว่าอะไรมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ในรถXpander Cross รุ่นใหม่ตัวนี้
ครับ
ไปติดตามกันเลยครับ
ท่านสามารถติดตามได้โย่งชายรายงานยานยนต์วันนี้เลยครับ
ครับผม
เอาล่ะคุณผู้ชมเรามาดูด้านหน้าของ Xpander Cross กันก่อนเลยคุณผู้ชมครับ
ครับสำหรับด้านหน้านะครับที่เราบอกเมื่อสักครู่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือชุดกระจังหน้าเนี่ย มีการเปลี่ยนใหม่นะครับซึ่งจะแตกต่างจากรุ่นที่แล้วอย่างชัดเจนนะครับ
ครับ ครับ
ที่เห็นด้วยสายตาก็คือลักษณะนะครับ นะ
กระจังใช่ไหมพี่โยงนะ
กระจังหน้านะฮะ
นี่ออกแบบใหม่ยกชุดเลยนะยกชุดเลย
ออกแบบใหม่นะครับยกชุดเลยนะครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือ ไฟเลี้ยวข้างหน้านะครับเป็น LED นะครับ มีชุดไฟเล็กๆอยู่ข้างในครับมี5ดวง 1 2 3 5 นะครับ
ครับ
เถิบลงมาข้างล่างครับชายนะครับอันนี้เป็นโคมไฟส่องสว่างก็เป็น LED เหมือนกันนะครับมีชุดโคมไฟมีชุดดวงไฟอยู่ข้างใน2ชุดนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ให้ความสว่างค่อนข้างเจนนะครับครับลงมาอีกข้างล่างอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นชุดไฟ
เป็นไฟตัดหมอกนะครับคุณผู้ชมครับ
ตัดหมอก นะครับ นะฮะซึ่ง ตัวเนี้ยจะเปลี่ยนจากชุดจากเมื่อก่อนในรุ่นที่แล้วไฟตัวเนี้ย ก็จะเป็นไฟ ธรรมดานะครับยังไม่ LED นะครับ
เป็นไฟหลอดนะ
เป็นไฟหลอดนะครับ
แต่ล่าสุดนี่ถูกปรับปรุงเป็น
ก็
LED ทั้งระบบเลย
ใช่ครับ ลงมาข้างล่างนะครับชุดนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันให้สอดคล้องกับกระจังหน้าข้างบนนะครับชุดลิ้นดักลมด้านล่างเนี่ยนะฮะเนี่ยก็จะทำ
ใช่ครับ
ดีไซน์ขึ้นมาใหม่นะครับ
ข้างก็
มาดูด้านข้างครับเห็นไหมครับ
ได้รับการปรับปรุงใหม่ของ Xpander Cross ก็คือเป็นพวก ซุ้มล้อก็ถูกปรับปรุงใหม่
ครับ ครับ
นี่ด้านนี้
นะซุ้มล้อนะครับแล้วก็
ชายล่างนี้ก็ใหม่หมดนะคุณผู้ชมครับ
ชายล่างนี้
ถูกออกแบบไป
เมื่อก่อนเนี่ยจะดูเฉยๆหน่อยนะครับอันนี้
ค่ะใช่ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนรถเมื่อกี้เพิ่งเอาไปทดสอบ ในสนาม
ทางฝุ่นเลยพี่โยง
ทางฝุ่นนะครับ
เราไปลุยกันมา
ไล่สิงห์ปาร์คไปลุยมานะครับรถจะเนี่ยครับยังไม่ทำอะไรยังไม่ล้างที่เปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งคือล้อแม็กลายใหม่นะครับชาย
นะครับ ก็ ใช่ครับ เป็นยางขอบ 17 ครับ
5517นะครับคอ 17ขนาด205
17 ครับผม
55 อ๋อ
นอกจาก 220 มิลลิเมตรครับคุณผู้ชมครับ
ครับของเดิมเท่าไหร่ครับชาย
ของเดิมมันเป็นรุ่นธรรมดาก็ 200 ครับผม
200มิลลิเมตรนะครับแต่
ทำให้รถรุ่นนี้สามารถผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้
ครับลุยเบาๆได้
ทั้ง น้ำท่วมไปได้
น้ำท่วมได้
ทั้งในเมืองนอกเมืองไปได้หมดครับคุณผู้ชมครับ
ถนนขรุขระหรือว่าถนนสูงเป็นร่องได้นะครับ
อุปสรรคเล็กเล็กๆเนี่ยถือว่าผ่านไปได้แน่นอน
นะ ครับ
ด้านบนก็มีแหลกคุณผู้ชมครับ
อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Xpander Cross
Xpander Cross เขาจะมี
ครับถ้าเป็น Xpander ธรรมดาจะไม่มี
นอกจากนี้ยัง มีสีเป็น two-tone ด้วยนะครับคุณผู้ชม
หลังคา two-tone เหรอครับใช่
two-tone เป็นหลังคาดำ
อ๋อ
ด้านหลังของรถคันนี้ก็ถูกปรับปรุงไปหลายอย่างเหมือนกันคุณผู้ชม
ครับ
กระจกใบนี้บานนี้ก็ถูกปรับปรุงใหม่
ครับเป็นกระจก
ให้มันกว้างขึ้น
กว้างขึ้นแล้วก็กันแสง
มุมมอง เพิ่มมุมมองเพิ่มทัศนวิสัยที่ดีขึ้น
ครับกันแสงด้วยนะชาย
ใช่ ระบบไฟก็เป็น LED
ครับ
แต่ทีนี้ไฟเลี้ยวยังเป็นแบบหลอดนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นหลอด ยังเป็นธรรมดาอยู่นะครับคาดว่า
ยังเป็นธรรมดา บริเวณนี้ก็ถูกออกแบบใหม่ด้วยคุณผู้ชมครับนี่เป็นชุดการ์ดพวกนี้
ครับ
ถูกปรับปรุงหลายหลายจุดอยู่เหมือนกัน
นะครับ
ซึ่งมันสามารถเวลาเราขับผ่านอุปสรรคต่างๆตรงนี้จะเป็นเนิน มันสามารถ
อ๋อก็จะไม่ครูดพื้น
ไม่ครูดใช่ครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อนะครับ นะฮะที่เห็นภายนอกก็ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับคือเปลี่ยนแปลงไปเกือบ
ครับผม
ทั้งคันรอบคันก็ว่าได้นะครับถือว่าเยอะ
เยอะเยอะเยอะ ครับ
ที่มองไม่เห็นแล้วครับชายเขาบอกว่าโช้ค
ที่มอง
เปลี่ยนไหม
ด้านล่างโช้คด้านล่างก็ปรับปรุงใหม่เป็นยกชุดของ Pajero Sport เข้ามาด้วยคุณผู้ชมครับ
ครับ เป็นโช้คกระบอกเท่ากับ Pajero Sport
ใช่ครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่ามีการปรับจูน
เพิ่มประสิทธิภาพในการขับผ่านอุปสรรค
เพิ่มประสิทธิภาพให้เหมาะสมกับเจ้า Xpander Cross คันนี้นะครับ กระจกปัดน้ำฝนเนี่ยเป็นแบบออโต้
ครับ
นะครับ
คุณผู้ชมครับเรามาดูภายในของ Xpander Cross นะ
ครับ
มีความเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง ที่เห็นก็มีพวงมาลัยพี่โย่งครับ
ครับ
พวงมาลัยนี่เขาบอกว่า
พวงมาลัยนี่ ต่างยังไง
มาจาก Pajero Sport เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อแตกต่างยังไงครับที่เห็นเนี่ย
อย่างน้อยมันก็ดูหรูหราขึ้นคุณผู้ชมครับ
อ๋อ
มีมัลติฟังก์ชันการใช้งานต่างๆรับโทรศัพท์อะไรได้จาก
ครับ เท่าที่ผมเห็นเนี่ย มันจะอวบขึ้นนะน่าจะกระชับมือใช่ไหม
วงพวงมาลัยกระชับขึ้น
ครับ
ครับมาตรวัดก็ เป็นแบบ8นิ้วคุณผู้ชมครับ แสด
ครับ
ง ข้อมูลต่างๆของรถมันสามารถปรับ รูปแบบตามรูปแบบด้วยคุณผู้ชมครับ
ครับ
ที่เพิ่มเข้ามาก็คือระบบเบรก เป็นเบรกแบบไฟฟ้าคุณผู้ชมครับ
ครับ
แล้วก็มี auto brake hold
ครับ
หน้าจอมอนิเตอร์ขนาด
จอ ทัชสกรีน
touch screen 9 นิ้วคุณผู้ชมครับ
ครับ
ระบบแอร์ก็เป็นดิจิตอลปรับขึ้นลงได้ วัสดุด้านหน้าก็เป็น soft touch นะคุณผู้ชมครับ
เหรอ
เนี่ยด้านเนี่ยดูหรูหรา
อ๋อนุ่มนุ่ม
ดูหรูหรากว่าก่อนเลย
ครับ เอ๊ะดูเบาะลายแปลกๆนะชายเบาะมีความพิเศษยังไง
เบาะนี่เป็นเบาะที่ไม่เก็บความร้อนถึงแม้ว่าเราจะจอดรถตากแดดแต่ว่าเป็นเบาะแบบระบายความร้อน
ครับ
เข้ามาในรถระหว่างที่จอดตากแดดก็เบาะไม่เก็บความร้อนครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ด้านบน บนหลังคาบนเพดานก็มีแอร์ ซึ่งเป็นแอร์แยกนะครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อแสดงว่า
เป็นแอร์แยก ไม่ได้ใช้แบบพัดลมอย่างเดียวนะ
ครับ
เป็นแอร์เลย
มีตู้แอร์
มีตู้แอร์เลยมีตู้แอร์แยก
มีแสดงว่ารถคันนี้มีตู้แอร์ 2 ใบ
2 ตู้ มีแอร์2ตู้มีตู้แอร์ 2 ตู้ครับคุณผู้ชมครับ
มีตู้แอร์ 2 ใบ นะครับอ๋อ
นอกจากนี้ยัง มีการอำนวยความสะดวกในระบบการชาร์จโทรศัพท์อะไรต่างๆเป็น power outlet
ครับ
USB
ครับ
มีครบ
ครับ
ที่สำคัญรถนี้เป็นรถอเนกประสงค์รถแบบครอบครัวคุณผู้ชม
ครับ
มีที่วางแก้วน้ำเยอะมาก
อ้าวเยอะมากตรงไหนครับ
เยอะมากทั้งอยู่บริเวณด้านหน้าแผงข้างประตู
ครับ
รวมแล้วในรถนี้มีที่เก็บน้ำถึง
ที่วางแก้วน้ำถึง
22 ขวด
22จุด 22จุดนะครับ22จุดโอ้โห
ไปไหนก็กินกันแล้ว
อ๋อแสดงว่าตอบโจทย์ครอบครัวเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
มาดูด้านหลังนะครับ
ดูด้านหลังเบาะหลังคุณผู้ชมครับสามารถปรับตรงนี้เป็นที่เท้าแขนได้
อ๋อนั่งสองคนเท้าแขนได้วางแก้วน้ำได้
แน่นอนว่า พอมันมีที่เท้าแขนรถคันนี้มีที่วางแก้วน้ำ22 ขวด
อ๋อ1ขวดนะฮะ
วางได้2 ขวดตรงนี้พี่โยง
อ๋อ นี่ครับขวดหนึ่งเนี่ยเห็นไหม
วางได้2 ขวด คนละขวดได้เลยคุณผู้ชมครับ
คนละขวดสองคนสบายๆนะครับ
มีความอเนกประสงค์ในตัวเองมาก
นี่ที่บอกเบาะ ไม่เก็บความร้อนนะครับก็จะเป็น
ใช่
หนัง วัสดุพิเศษไม่เก็บความร้อนนะครับระบายความร้อนได้ถ้าเรามีความจำเป็นต้องจอดรถตากแดดนะครับ
ใช่ครับ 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 ตรงบริเวณหลังเบาะมีความอเนกประสงค์การใช้งานนี่จะเก็บโทรศัพท์ ใส่ iPad ได้นะครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อครับ
นี่เล็กๆน้อยๆมิตซูบิชิก็
เห็นไหม ให้ความ
ให้ความสำคัญ
สำคัญ
เนี่ยระหว่างเดินทางเก็บโทรศัพท์
อ๋อมีสองฝั่ง
สองฝั่งทั้งฝั่งผู้โดยสารทั้งคนขับ
อ๋อ ครับ ถ้า
นอกจาก
ดูความกว้างขวางการนั่งด้านหลังรถเอเมอร์สงก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ใช่
น่าจะสะดวกสบาย
การเข้าไปนั่งเบาะหลังก็สามารถก็ทำง่ายนะพี่โยง กดก็ได้แล้ว
อ๋อออโต้เลยง่ายๆนะครับเห็นไหมครับ
เนี่ยสามารถเข้าไปได้นั่งได้สบายมาก
ปรับง่ายๆอ๋อ ง่ายๆแบบนี้เองครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับปรับเบาะเข้าไปนั่งได้สบาย
นี่ผมเข้ามานั่งด้านหลัง ก็ไม่ถึงกับแคบคุณผู้ชมครับด้านหลังก็นั่งได้
ก็เด็กๆก็เหมาะ
เหมาะเลย
ถ้าเดินทางไม่ไกลมากผู้ใหญ่ก็ได้
ใช่ครับ ผู้ใหญ่ได้แต่ว่า
อาจจะไม่สะดวกนัก
จะคับแคบนิดนึง
อาจจะไม่สบายนัก
เข่าอาจจะชันนิดนึงแต่ก็ว่าก็พอนั่งได้แหละ
ครับ ครับ ก็ต้องรู้ตัวแหละว่าเดินทางไม่ไกล ไปกินข้าวนอกบ้านใกล้ๆก็น่าจะตอบโจทย์ตรงนี้นะครับ
ได้ ได้ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
นี่ปรับเบาะเข้าที่ก็ไม่ยาก ง่ายๆครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อง่ายๆ
ง่าย
อ๋อนะครับ
ๆนี่
สมกับที่คำเป็นรถอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวจริงๆมาดูด้านหลังดิครับชาย จะเป็นยังไงบ้าง
ด้านหลัง
นะครับอันนี้เมื่อสักครู่ผมบอกนะครับว่ารถเนี่ยเราเพิ่งทดสอบในสนามฝุ่นมานะครับรถจะเคลอะๆนะครับ
กว้างขวางคุณผู้ชมเก็บของ
ดูด้านหลังนะครับการปรับเบาะ
ปรับเบาะก็ง่ายนิดเดียวดึง
ก็ ง่ายๆเหมือนกันนะครับมีเชือกอยู่แล้วดึงแล้วก็ผลักไปข้างหน้านะครับก็จะลงล็อกพอดี
เหมือนเดิม พับได้60 40
นะครับด้านนี้ก็เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
ง่ายๆเหมือนกันนะครับ
ดึง
นะ ดึงแล้วก็ปรับนะครับ
กว้างขนาดไหนคุณผู้ชมลองขึ้นไปนั่งดู
อ๋อนั่งสบาย
นั่งได้
ก็ว่าถ้าเดินทางไกลถ้าไม่มีสัมภาระก็
สบาย
มางีบได้ใช่ไหมครับโอเค
ได้ จอดนั่งกินกาแฟได้สบายมาก
ครับ
ชมเรามาดูเครื่องยนต์ของ Xpander กันหน่อย วันนี้เราไปลุยทางฝุ่นกันมาเอ๊ะทำไมมันสามารถไปได้ทั้งทางฝุ่นทาง
ได้ทั้งถนนดำแล้วก็ทางฝุ่นนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี
ครับ
105 แรงม้า
ครับผม
นะครับทำงาน ส่งกำลังทำงานร่วมกับเกียร์ Eco Dynamic CVT ซึ่งเป็นเกียร์ที่ ทรงประสิทธิภาพของ Mitsubishi เขานะครับ ครับตอนนี้เราอยู่กับ Mitsubishi Xpander Cross นะครับในเส้นทางตอนนี้เรากำลังขับอยู่ในเส้นทางออฟโรดนะครับเป็นการทดลองขับครั้งแรกนะครับของสื่อมวลชนในเส้นทางออฟโรดณ สนาม สิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงรายนะครับตอนนี้เราผ่านเส้นทางออฟโรดมาพอสมควรนะครับแล้วเราจะมุ่งไปข้างหน้านะครับซึ่งจะมีเส้นทางให้เราทดสอบสมรรถนะของ Xpander Cross ใหม่นี้นะครับซึ่งเป็นรถที่สามารถใช้ได้ดีในเมืองและก็
Mitsubishi Xpander Cross เนี่ย มันมีช่วงล่างที่ดีนะพี่โย่ง
ครับ
เนื่องจากว่าเขาได้ปรับเปลี่ยน สมรรถนะหลายๆอย่างอย่างเช่น ประเภทโช้คอัพอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
เขาปรับใหม่
ครับ
ใช้แบบเดียวกับของ
ปาเจโร่สปอร์ตครับ
ใช่พี่
ยกตอนนี้ผมกำลังเร่งความเร็วขึ้นมา อยู่ระดับ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะ ดูว่าระบบช่วงล่างเนี่ยเขาทำงานกันยังไงนะครับ นี่ครับระบบช่วงล่างเท่าที่ผมสัมผัสณตอนนี้เนี่ยช่วงล่างของ Xpander Cross คันนี้เนี่ยค่อนข้างจะนิ่งนะครับให้ความมั่นใจนะครับนี่ผมลองปล่อยพวงมาลัยดูอย่างนี้ครับ เมื่อใช้ความเร็วสูงขึ้นนะครับรถคันนี้จะให้ความปลอดภัยพอสมควรนะครับ ลองระบบ AYC นะครับซึ่งเป็นระบบ
ครับ
ช่วงล่างที่เขาให้มาใหม่เป็นเทคโนโลยีใหม่ของ Xpander Cross นะครับ
ซึ่ง มันสามารถให้รถ มีสมรรถนะในการเข้าโค้งที่ดีขึ้นพี่โยง
ใช่ครับตัวนี้เขาบอกว่า จะเพิ่มความสามารถในการเข้าโค้งให้มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะทำหน้าที่คล้ายๆว่าล็อกไม่ให้ล้อหมุนฟรี
ครับ ครับ
ล้อใดล้อหนึ่งเวลาเข้าโค้งนะครับทำให้เราวงเลี้ยวหรือว่าการบังคับรถเนี่ยแม่นยำมากขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปพบกับคุณ
ฮิโรชิ มาซูโอกะ
มาซูโอกะซึ่งท่านเป็นนักแข่งของมิตซูบิชิซึ่งเคยแข่งปารีสดาก้ามาแล้ว
ครับ
ซึ่งท่านพูดถึงรถXpander Cross กันนี้
ครับ
ในสมรรถนะต่างๆที่เขาได้ไปสัมผัสมา
ครับ
จะเป็นยังไงติดตามจากเขาเลย
ซึ่ง
ฮิโรชิ มัตสึโอกะ หนึ่งในนักแข่งแรลลี่ชั้นนำของญี่ปุ่น และแชมป์ overall การแข่งขันแรลลี่ รายการปารีสดาการ์ปี 2002 และ 2003 ในวิดีโอนี้เขาได้ทดสอบสมรรถนะของ Xpander Cross ที่แข็งแกร่งดุดันมากขึ้น ในความคิดเห็นของเขา
สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมฮิโรชิ มาสุโอกะนะครับ ผมจะมาสาธิตให้เห็นถึงความสามารถในการขับขี่ของ Xpander Cross ในสนามทดสอบสุดโหดของ Mitsubishi Motors ที่มากับผมในวันนี้เป็นพนักงานของ Mitsubishi Motors ขอบคุณที่มาครับ
ตั้งตารอโอกาสนี้เลยค่ะ
ขับขึ้นเนิน ขับข้ามเนินและแอ่งน้ำได้อย่างมั่นใจ
เราจะขับรถข้ามเนินขนาดใหญ่นี้ไปความสูงประมาณ 1.5 เมตรนะครับ หากดูที่กันชนหน้าเนี่ยมุมนี้เรียกกันว่ามุมประชิด เราสามารถขับขึ้นไปได้โดยที่กันชนไม่ขูด ตอนนี้เราขึ้นมาสูงสุดแล้ว เราสามารถขับไปได้โดยที่ท้องรถไม่ขูด ในขณะที่กันชนหลังจะอยู่ใกล้พื้น มุมนี้เรียกว่ามุมจากครับ กรณีแบบนี้รถยนต์นั่งทั่วไปตัวถังอาจจะโดนขูดได้ แต่ Xpander Cross สามารถผ่านมาได้แบบไม่โดนอะไรขูดเลย และยังสามารถขับข้ามแอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่ท่วมขังหลังฝนตกหนักได้ รถคันนี้สามารถขับผ่านไปได้อย่างราบรื่นและนุ่มนวลเลยครับ
ขับผ่านเนินเอียง ตัวถังมีความแข็งแรงแม้บนเส้นทางวิบาก
อันนี้เรียกว่าทดสอบการเอียงของรถนะครับ ที่เอียงประมาณ 30 องศา ตอนนี้ยางล้อหลังข้างซ้ายไม่ติดพื้นแล้ว มันน่ากลัวเล็กน้อย ในสภาพเช่นนี้สิ่งสำคัญคือต้องขับช้าๆ รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
มันเอียงเล็กน้อย แต่ก็มั่นใจว่าเราสามารถขับผ่านไปได้ค่ะ
<laughs> ครับ ตำแหน่งของชิ้นส่วนที่มีน้ำหนักมาก อย่างเช่นเครื่องยนต์และระบบส่งกำลัง
อืมค่ะ
จะทำให้จุดศูนย์ถ่วงของรถอยู่ต่ำ ดังนั้นรถจึงยึดเกาะได้อย่างมั่นคงแม้ในขณะรถเอียงครับ ทีนี้มาดูความแข็งแกร่งของโครงสร้างตัวถัง แม้ในสถานการณ์ที่ท้าทายแบบนี้ คุณก็ยังสามารถเปิด และปิดประตูหลังได้ตามปกติครับ เพราะโครงสร้างตัวถัง Rice Body ของ Mitsubishi Motors มีความแข็งแกร่ง โครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่งจะช่วยปกป้องคนที่คุณรักในการเดินทาง เมื่อเกิดเหตุที่ไม่คาดคิด และทำให้รถมีเสถียรภาพในการทรงตัวเมื่ออยู่บนไฮเวย์ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่โดดเด่นอีกอย่างของ Xpander Cross นะครับ
ขับผ่านเนินสลับดูดซับแรงกระแทกเพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวล
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่เนินสลับนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีเนินสลับค่อนข้างจะใหญ่ตลอดทางเลย ล้อของ Xpander Cross จะขยับขึ้นลง มีการซับแรงสั่นสะเทือนจากพื้นอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้แรงกระแทกที่เกิดขึ้นไม่มาก
ค่ะ
ขับขี่สบายอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ แม้แต่คนที่ไม่ชินกับการโดยสารแบบนี้ก็ไม่เกิดอาการเมารถครับ
ขับขึ้นจากหล่ม ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และควบคุมการลื่นไถลช่วยในการขับรถขึ้นจากหล่ม
ตอนนี้เราจะลองขับขึ้นจากพื้นผิวถนนที่เป็นดินโคลนดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถึงคิวคุณทดลองขับบ้างแล้ว ขอให้โชคดีนะ
ค่ะ
ถนนแบบนี้ลื่นมาก ล้อจะลื่นไถลระหว่างที่ออกตัว
ค่ะ
เหยียบคันเร่งช้าๆ และมั่นคง โดยไม่ต้องถอนเท้าออกนะครับ อย่ารีบ ค่อยๆเหยียบคันเร่ง เห็นไหมครับ คุณหลุดออกมาได้แล้ว
โอ้ ทำได้แล้วค่ะ
รถจะเลื่อนไถลค่อนข้างมากในตอนแรกนะครับ แต่ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถลทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ คุณสามารถขับได้อย่างมั่นใจ แม้ขณะที่ฝนตกหนักและถนนเต็มไปด้วยโคลน
ไต่ทางลาดชัน เครื่องยนต์ทรงพลังขับง่าย มั่นใจได้เต็มที่
ทีนี้เราจะขับเข้าเส้นทางลาดชันกลางป่านะครับ Xpander Cross มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรที่ทรงพลัง กำลังของเครื่องยนต์จะถูกถ่ายทอดไปยังพื้นถนน ทำให้รถสามารถไต่ระดับขึ้นไปได้ มาเริ่มกันเลยครับ รถขึ้นทางชันได้อย่างนุ่มนวล
แบบนี้ก็ดีสำหรับการขับบนถนนในเมืองที่มีความชันมากนะคะ
ครับ นอกจากนี้ยังสามารถขึ้นทางลาดชันของห้างสรรพสินค้าและซุปเปอร์มาร์เก็ตได้อย่างสบายเลยครับ วันนี้เราทดสอบสมรรถนะอันยอดเยี่ยมของ Xpander Cross ในสนามทดสอบสุดโหด หลังจากขับกันมาทั้งวันนะครับ เรารู้สึกว่ารถคันนี้ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพเกินความคาดหมาย แล้วคุณล่ะครับ คิดอย่างไรกับการขับขี่ในวันนี้
ความสามารถในการขับขี่ของ Xpander Cross รู้สึกว่ารถมีสมรรถนะที่ดีมาก แม้ว่าจะเป็นการขับเคลื่อน2ล้อ แล้วก็ยังนั่งสบายอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่รู้สึกกังวลเลยค่ะ ฉันมั่นใจว่าทุกคนที่ได้ทดลองขับ จะต้องประทับใจในสมรรถนะของรถคันนี้เหมือนฉันแน่นอนค่ะ
หลายทศวรรษที่ผ่านมานะครับ พวกเรา Mitsubishi Motors ได้เอาชนะอุปสรรคและก้าวไปสู่จุดสูงสุดของการแข่งขันแรลลี่ระดับโลก และ Xpander Cross เกิดขึ้นจากความเชี่ยวชาญของเราทำให้ผู้ขับขี่สามารถเพลิดเพลินในการใช้รถและมั่นใจในความปลอดภัย และความสะดวกสบายในการขับขี่รถยนต์ Mitsubishi เราเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับสมรรถนะพื้นฐานของรถยนต์ คือการพาคุณไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยครับ เราขอเชิญให้คุณมาทดลองขับ Xpander Cross มาลองสัมผัสสมรรถนะอันยอดเยี่ยมของรถรุ่นนี้ดูครับ
คุณผู้ชมครับเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการโย่ง-ชายรายงานยานยนต์แล้วครับคุณผู้ชมครับ
ครับตลอดระยะเส้นทางเนี่ยเกือบ100 กิโลเมตรนะครับช่วงแรกเราขึ้นไปดอยช้างเนี่ยจะเป็นถนนลาดยางเกือบทั้งหมดนะครับแต่
ครับ
ทางขึ้นเนี่ยจะค่อนข้างสูงชัน
ครับ
นะครับซึ่งรถคันนี้
คดเคี้ยว
สามารถที่จะ ตอบโจทย์ให้ความสะดวกสบายในการเดินทาง
ครับ ครับ
คดเคี้ยว
ครับ
นะครับทุกอย่างครบหมดนะครับหลังจากเรา ไปที่ดอยช้างแล้วเนี่ยเราก็เดินทางต่อไปที่ ไร่สิงห์ปาร์คนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเรามีเป้าหมายว่าจะไปทดสอบเจ้า Xpander คันนี้ที่เขาออกแบบมาให้เพื่อใช้งานได้ ทั้งแบบ ออฟโรดแล้วก็ on road นะครับเราจะไป
รถเล็กๆนะเอารถเล็กๆไม่ถึงกับหนักมากคุณผู้ชมครับ
ออฟโรดเล็กๆนะครับเพื่อทดสอบ ไม่ถึงกับหนักเพราะเป็นรถครอบครัวนะครับเพื่อเดิน
ซึ่งเขาสามารถตอบสนองความต้องการผู้ใช้งานได้
ครับ จากการทดลองขับเนี่ย ค่อนข้างจะ ตอบโจทย์การใช้งานเพราะว่าระบบช่วงล่างเนี่ยเขายกมาจากปาเจโร่สปอร์ตแล้วก็มาจูน ระบบโช้คอะไรนิดหน่อยให้เหมาะสมกับน้ำหนักเจ้าตัวรถคันนี้นะครับให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ
ในราคา 946,000 บาท
6,000 บาท
เพิ่มจากรุ่นเดิม 7,000 บาทคุณผู้ชม
อ๋อ
สำหรับวันนี้คุณผู้ชม ถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วคุณผู้ชมครับ
ครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามโย่ง-ชายรายงานยานยนต์ได้ที่ www.autopreviewnews.com แล้วก็ที่ YouTube Auto Preview ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ แล้วก็ติดตามโย่ง-ชายรายงานยานยนต์ได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือ
ครับ
inmarketingnews.com แล้วก็ inmarketing YouTube นะครับ นะแล้วก็วันนี้พวกเราสองคนต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามให้กำลังใจ
ครับ
พวกเรามาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเรามาเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ